ดูลูกนกนะคะกำลังน่ารักเลย นี่ นะคะ พอเราให้อาหารพ่อแม่พันธุ์ แล้วพ่อแม่พันธุ์สุขภาพดี สิ่งที่จะได้ก็คือลูกนกที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี เห็นไหมคะลูกดก นี่เดี๋ยวกระต่ายจะให้ดูนะคะสูตรอาหารของพ่อแม่พันธุ์เราเลือกสูตรนี้นะคะ ส่วนอาหารลูกนกนะคะเราให้เป็นยี่ห้อเดียวกันเห็นไหม นี่เป็นยี่ห้อเดียวกันนะคะแต่คนละสูตรสูตรสำหรับลูกนกเราให้เป็นแบบนี้สูตรสำหรับพ่อแม่พันธุ์เราจะให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะอาหารป้อนลูกนกขายดีมากนะคะตอนนี้ของขาดสต็อก ถ้าใครจะเอานะคะต้องรอ อย่างเดียวนะคะ350 บาท รวมส่ง ลงทะเบียนให้แต่ถ้าใครอยากได้ส่งด่วน ก็จะเป็น บวก50ส่ง EMS นะคะ ให้ดูกันเลยเนาะ นี่นะคะผสมให้ได้แบบนี้นะคะความ เวลาใส่น้ำอย่าใส่เยอะนะคะอย่าใส่เยอะใส่ทีละนิดแล้วค่อยๆผสมให้มันข้นแบบนี้และสามารถปั้นได้นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใส่น้ำเยอะนี่โจ๊กเป็นโจ๊กเลยนะคะป้อนไม่ได้เราจะปั้นอย่างนี้ไม่ได้ นี่เราจะต้องทำให้มันปั้นแบบนี้ได้นะคะ ใส่น้ำทีละนิดและค่อยๆเพิ่มเอา นี่นะคะเดี๋ยวกระต่ายจะป้อนให้ดูเนาะ อันนี้ลูกนกก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ พอกระต่ายป้อนไป นี้จะให้สาธิตให้ดูว่าทำยังไงนะคะ ถ้าลูกนกตัวเล็ก เราก็ตัดออก แล้วเราก็ทำให้ก้อนเล็กลงจะป้อนง่ายแล้วก็แตะน้ำนิดนึงแล้วก็ป้อนนะคะ นี่พอลูกนก เขากลืนเองไม่ได้เราแตะน้ำแล้วก็มาหยอดให้เขาแบบนี้ จะช่วย เห็นไหม ช่วยทำให้เขากลืนได้นะคะเนี่ยง่ายมากนะคะบางคนบอกว่ายากตอนทำแรกๆอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าพอเราทำ ผสมแล้วเราทำบ่อยๆนะคะมันจะง่ายแล้วก็อย่าเอาแต่ความสะดวกเราแต่เราต้องนึกถึงลูกนกเด็กๆที่แข็งแรงเพราะคน ส่วนมากจะบอกว่าทำไมนกฟาร์มเราแข็งแรงนะคะเกิดมาถ้าเราดูแลเขาดีตั้งแต่เล็กแบบนี้นะคะเพราะตัวใหญ่ๆที่ยืนคอแล้วก็เกิดจากเนี่ยที่เราล้วงมาขนาดประมาณนี้นะคะก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกตัวให้เห็นกันเลยนะคะทั้งป้อนทั้งล้วงทั้งอะไรให้เห็นจะๆกันเลยว่า ทำยังไงให้ลูกนกแข็งแรงดีตั้งแต่หลังจากที่เราล้วงมาจากพ่อแม่เขาเราก็จะมาทำการอนุบาลลูกนกเนอร์เซอรี่ตรงนี้นะคะด้วยอาหารสูตรนี้ที่กระต่ายเอาบอกต่อนะคะถ้าไม่ดีจริงเราไม่บอกต่อแน่นอนนะคะสูตรนี้เลยโอเคใครสนใจก็ทักมา